ดีค่ะ มาค่ะ ใครเคยทานบ้าง ผลไม้รสเปรี้ยว ผลไม้ป่านะคะ ผลไม้ป่า นี่นี่นี่ เนื้อก็จะออกส้มๆ เหลืองๆส้มๆนะ มีรสเปรี้ยว เนื้อจะฉ่ำๆน้ำหน่อย มา ใส่พริกเกลือก่อนเลย พริกเกลือนัวๆนะคะ นิดนึงนิดนึงนะ เราจะกินกับน้ำปลาหวานนะ ข้นๆอย่างนี้เลยนะคะ ขออีกช้อนหนึ่ง ตะคอ ตะคอ นี่เอิ้นหมักคอ ผลไม้ป่า จะออกในช่วงนี้แหละ หน้าฝนนี่แหละ กลืนเลยเป็นบ่เม็ดเนี่ย ส้ม ส้ม
แม่จ๋ากินอะไร
ตะเคาะ
ถ้ากินข้างในหมดแล้วอ่ะมันจะกลายมันมีมันจะมีอะไรเป็นตุ้มหูได้ด้วย มีไหม
อืม
นี่เหรอ จริงดิ มันเผ็ดไหมอ่ะ
จริงเหรอ เม็ดมันนะ เผ็ดอยู่ ส้มส้ม น้ำปลาหวานก็เอาไปอยู่
น้ำลายจะแตก
หมดเลย
อืม น้ำลายแตก นี่ไง
น้ำลายแตกข้างๆ <laughs> เป็นยังไงน้ำลายแตกอยากกินด้วยเหรอ
ใช่ อยากกินด้วยแต่ว่ามันเผ็ด
มันเผ็ด อืม
ว้ายนิ่มจัง เค็มจังเลยชิมนิดเดียว
มันเป็นลื่นๆอ่ะ
เหรอ ใส่ลงไปใส่ลงไปให้หมด
อืมให้พี่เกยก่อน อื
อ้าฮ่าฮ่า
มมาค่ะ มากินจอยไง
ฮะใครจะมาได้
บะเบิด บอกพี่น้อง
แล้วใครจะมาได้
มากินช่วยหน่อย ไม่หมด
พ่อก็กินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อกิน
ว้าย กลืนเม็ดบ๊บุหรอ กลืนเม็ดไหม อันนี้ไม่กลืนนะคายออก
โน่ นี่ เม็ดมัน ให้ดูใกล้ๆเลย ไอ้คนเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็เข้า ทุกคน เดี๋ยวทุกคน
เม็ดมันก็จะเป็นแข็งๆ บดกินได้
แต่จะช่วย
กูซอย
จะช่วยคนช่วยช่วยคนเอง
มาสดจอยแน่นี่ เต็มถ้วยเอาเลยอืม
น่ากินไหม
น่ากินไหมเปรี้ยวมาก
ลองกินสิ
แต่มีนซีสูงค่ะกรณีเนาะ แซ่บๆค่ะ อืม ความเปรี้ยวนี้นะปลาหวานเอาไม่อยู่นะคะ
อร่อย เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่เลยเปรี้ยวมาก
มีเม็ดหนึ่ง
อืมบ๊ายบายค่ะ
มีเม็ดชอย บ๊ายบาย
อร่อยมากเลยค่ะ